สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราช่องพังใบเฟิร์นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมีกิจกรรมดีๆนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูนะครับ เนื่องจากมีคุณพี่ FC ได้ส่งของมาให้นะครับ เราก็ยังไม่รู้ครับว่าของข้างในนี้เป็นอะไรนะครับ ก็จะเป็นอะไรนั้นให้ทุกคนมาดูไปพร้อมกันครับ เริ่มแกะแล้วนะครับทุกคน ก็เสียงอาจจะดีขึ้นนะครับ เริ่มอาการดีขึ้นครับ อันนั้นแทนข้างในจะเป็นอะไรนะครับ จะมีคุณพี่ FC ส่งอะไรมานะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ เพราะช่วงนี้เราอยู่ในช่วงสถานการณ์ของโรคโควิดระบาดนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันว่าทุกคนและพี่น้องควานช้างนะครับ ก็ไม่มีรายได้ ไม่ได้ทำงาน เราก็มาดูไปพร้อมๆกันครับ ว่าข้างในนี้จะเป็นอะไรครับ แทนแทนแทนโหนี่นะครับ เป็นไวๆนะครับ ไวๆกับปลากระป๋องนะครับ ซึ่งเราเองเราก็จะแบ่งปันพี่น้องช้างด้วยกันนะครับ เราจะไม่เก็บไว้ทานคนเดียวครับ ซึ่งทานหลายๆคนคิดว่าแบ่งแบ่งปันสุขนะครับ ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะแบ่งแบ่งปันสุข อันนี้อ๋อก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้านะครับ โอ้สวยดีนะครับทุกคนนี่ครับแต่ไม่รู้ว่าควานจ่อยจะใส่ได้ไหมครับเพราะตัวใหญ่นะครับ ก็ถ้าควานจ่อยใส่ไม่ได้ยังไง ก็เดี๋ยวจะฝากเผื่อแผ่คนอื่นนะครับ เพราะว่าอ๋ออันนี้โอเคครับ ควานจ่อยน่าจะใส่ได้ครับ ควานจ่อยกราบขอบคุณคุณแม่มากนะครับ ที่ส่งข้าวของด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ก็ขอบคุณจากใจควานจ่อยครับ วันนี้เราก็จะพามาชมความน่ารักของน้องสุพรรษาเช่นเคยครับ แต่ว่าน้องสุพรรษาจะทำอะไรนั้น ตามเราไปดูเลยครับ
มาพบกับคุณแม่ลิลลี่และน้องสุพรรษาในบรรยากาศเย็นๆนะคะ บรรยากาศในพลบค่ำนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูคุณแม่ลิลลี่กับน้องสุพรรษานะคะ เจ้าตัวป่วนอยู่ไหนเอ่ย นี่ค่ะทุกคน โอ้โห อะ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  โดนแม่ขี้ใส่ค่ะ <laughs> ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้โห ไปกินขี้ของแม่ สุพรรษาจอมบ้าพลังนะคะ วันนี้ ยังไม่เห็นฤทธิ์ความซ่าเลยค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ว้าว โอ้โห ไหน คนไหนซ่า โอ้โห โอ้คุณแม่ โอ้คุณแม่คันเหรอคะ เจ้าตัวป่วนของเรานะคะ มาแล้วค่ะ
กำลังขี่ใส่หัวเด่น อีหนู หนู หนู หนูจ๋า
โอ้โห โอ้โห พยายามจะเอากอหญ้าออกนะคะ มาดูความพยายามของเขาค่ะ อ่าฮะ ดูค่ะ ดูค่ะ เอาออกได้หรือเปล่า อันหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ดึงยังไม่ออก อ่ะ อ่ะ สุพรรษาสู้สู้ค่ะ สุพรรษาสู้ตาย ออกแล้ว เย้ นี่นะคะ ตรงขาหลังน้องนะคะ ยังมีอาการบวมอยู่นะคะ เป็นก้อนนูนๆขึ้นนะคะ ตรงช่วงขาหลังนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
เออนี่นี่บ้านเฮา
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ อ๋อ อยากออกมาเล่นเหรอคะ
สายชงเลยบ่
ขอแจ้งข่าวดีนะคะ มี เอฟ ซี สองท่านนะคะ ใจดีเมตตาน้องสุพรรษานะคะ เอฟ ซี ท่านหนึ่งมอบคะแนนให้น้องนะคะ หนึ่งพัน คะแนน อีกท่านหนึ่ง สามร้อย คะแนนนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ
กินแล้ว
พยายามจะออกมาจากคอกนะคะ
เออ
ดูความพยายามค่ะ โอ้โห โอ้โห ดูดูดูค่ะ ไม่ดื้อไม่ซนไม่ใช่น้องสุพรรษานะคะ
เอ้ยสิเบิ่งจางนี่บ่นี่
เป็นหยัง
กลับบ้าน
ผู้ใดสิกลับบ้าน
ข่อยแล้ว
กลับมื้อใดอีก
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้จะกลับเกมแล้วเพราะว่า
พับ พยายามจะออกนะคะ
ไป แจกมูลบังมรดกพ่อแม่ยังอยู่ ให้มันแล้วๆบ่ต้องติดต่อกัน
โอ้โห โอ้โห ดูความพยายามค่ะ ทุกคนค่ะ
เออหัดอาสิจับตัวนั้นก่อนมันจับได้มือสองมือก็
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหาเรื่องเราข้างใต้
โอ้มันมีหยังดอก
ดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะ
โอ้ย
สุดยอด
มันมีหยังดอกคือเจ้าของเขาย้านยังฮู้บ่ เจ้าของเขาบ่กล้าปล่อยเห็นบ่อย่างนี้นิดนี้อย่างนี้เขาปล่อยเขาบ่เฮ็ดกฎปล่อยผู้ใดก็จับได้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 
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เจ้าของเขาบ่กล้าปล่อยคือ
อืม
คนจับก็บ่กล้าจับ
ดูค่ะดูค่ะ ปีนขึ้นแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โห
ปล่อยเขาปล่อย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 มันก็
โอ้โห โอ้โห
เออ
ดูค่ะ ดูค่ะ ตามขั้นเลยค่ะ สุดยอด ปรบมือค่ะ อ่ะขอมาอีกทีค่ะลูก
ไอ้ที่เราพอกับบ้านไปด้วยไหมนี่
ช้าง
ถาดไป เดี๋ยวพ่อจะหัดจะหัดให้จับอีน้ำฝนน่ะ สองวันสามวันเดี๋ยวพอ ไหม
ตายปี อย่าไปเชื่อพ่อยังไม่
ลิลลี่กินหญ้าสบายใจเลยค่ะ
ก็พ่อบอกแล้วว่าเอาแบบนั้นโยมในก็สด คือวิธีแล้ว
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ
ยังไงไม่กล้า
ลมเย็นสบายนะคะ
โอ้ นะพ่อเนี่ยเอาเอาง่วงอะไร
แต่วันนี้แลดูคล้ายๆเหมือนฝนจะตกนะคะบรรยากาศ
จับคอแล้วก็ถ่ายรูปได้เลย มันก็ทำอะไรเลย เอ้า ก็ไม่เชื่ออีก ถ้ามันทำพ่อก็ถือว่ามันเป็นหมดกรรมต่อกัน
คุณแม่อ้วนมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
ช้าง จริง อ่ะมันเป็นหมดกรรมอะไรเราเคย ทำมันในแต่ก่อนชาตินั้นก็นี่มันก็ทำกู เออจริงดีแม่นโมเชื่อพ่อ
นู่นค่ะนู่นค่ะ มาแล้วค่ะ เจ้าตัวป่วน
ไม่ ไม่ต้องอะไรเลยเราก็มีกินแล้วซื้ออะไรกินมาซื้อไปซื้ออะไรไปแช่ไว้ไปกินเนี่ย
น้ำเปรี้ยวสีขาวอ่ะไม่ใช่สีสีส้ม
เอาเบิ่งเด้อ
แล้วคุณนี่อ่ะแล้วก็ติดบาท
พอซื้อ พอซื้อบอกมันว่าคันเห็นอย่างกูถือว่าหมดเวรหมดกรรมต่อกัน
มาละมาละมาละ นู่นค่ะ
เอ้ยฝนเอ้ยฝนเอ้ยเอ้ย
นู่นค่ะ เจ้าตัวป่วน
ไร
วิ่งสำรวจคอกค่ะทุกคนค่ะ อยู่ไม่สุขนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ โอ้โห มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว ดูจุดสตาร์ทของเขานะคะ ตีวงสวิงกว้างมากเลยค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
สวยแล้วดีสวยแล้ว ดีเลย
โอ้โห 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 นักวิ่งร้อยเมตรมาแล้วค่ะ วิ่งเหนื่อยไปขอนมแม่กินแล้วนะคะ หมดแรงไปเติมพลังค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ต้องการแสดงความคิดเห็นหรือว่าอยากเห็นน้องในคลิปรูปแบบไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ ทางช่องพังใบเฟิร์นขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาน้องนะคะ และขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งกำลังใจให้เราในทุกๆคลิปนะคะ